Paddle Shift นะครับที่อยู่บริเวณพวงมาลัยเนี่ยนะครับบางทีจังหวะเร่งแซงในระยะกระชั้นชิดเนี่ยนะครับบางทีมันก็จะพอช่วยเหลือเราได้นะครับบางทีการออกตัวเนี่ยนะครับบางทีในระยะกระชั้นชิดเนี่ยมันไม่ทันจริง สวัสดีครับผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวรถยนต์นะครับ Isuzu Mu-X Model Year ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะครับเป็นเป็นตัวท็อปของตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับพอดีมีโอกาสได้ยืมรถยนต์ของพี่ชายมาทำการรีวิวในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเจ้ารถยนต์ตัว Isuzu Mu-X Model Year ปี สองพันยี่สิบ นะครับที่พี่ชายผมซื้อมาใช้งานเนี่ยจากที่ฟังคร่าวๆก็คือตัวรถยนต์เนี่ยใช้งานมาประมาณ สอง ปีกว่าๆและเลขไมล์จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับส่วนการใช้งานหลักๆเนี่ยนะครับเขาจะวิ่งในเมืองบ้างออกต่างจังหวัดนะครับไกลๆหน่อยก็จะเป็นทางนครศรีธรรมราชนะครับส่วนจากที่ถามมานะครับก็คือเรื่องของการใช้งานนะครับเช่นพวกอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยในกรณีที่วิ่งในเมืองเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับส่วนถ้าออกต่างจังหวัดวิ่งระยะไกลยาวๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตรประมาณนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยไฮเทคไม่ว่าจะเป็นระบบกล้อง เอ แดส นะครับ ตัวแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างนะครับเวลาเราจะเปลี่ยนเลนหรือว่ามีรถมาในมุมอับอะไรพวกนี้ก็ทำงานได้สมบูรณ์นะครับแต่แค่ว่าการใช้งานจริงนะครับสำหรับพี่ชายผมเขาขับรถมานานแล้วบางฟังก์ชันเนี่ยบางทีมันก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินมากนะครับบางทีรู้สึกว่าการขับขี่ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับจะรู้สึกมั่นใจมากกว่าระบบความปลอดภัยไฮเทคที่มีมาให้นะครับ ส่วนฟังก์ชันที่ว่าไม่ชอบเลยนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของตัว Auto Start Stop นะครับคล้ายๆกับรถของผมเลยก็คือเอ่อถ้าเกิดสมมติบางทีไปจุดที่แบบรถติดบ้างนะครับเราจอดในระยะหนึ่งนะครับบางทีตัวรถยนต์เนี่ยเขาจะดับตัวเองไปนะครับอันนี้ก็ไม่ชอบเหมือนกันจากที่ผมสัมภาษณ์มานะครับ ส่วนสำหรับฟังก์ชันที่ใช้งานประจำบ่อยๆเลยเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นพวกปุ่ม Paddle Shift นะครับที่อยู่บริเวณพวงมาลัยเนี่ยนะครับบางทีจังหวะเร่งแซงในระยะกระชั้นชิดเนี่ยนะครับบางทีมันก็จะพอช่วยเหลือเราได้นะครับบางที การออกตัวเนี่ยนะครับบางทีในระยะกระชั้นชิดเนี่ยมันไม่ทันจริงก็อาจจะใช้ในส่วนของฟังก์ชัน Paddle Shift เนี่ยในการช่วยแล้วก็ ปุ่มตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับอันนี้ก็ใช้งานเป็นประจำนะครับอันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ส่วนที่มีมาให้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยก็จะมีพวกระบบ Auto Brake Hold นะครับรู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยยังไม่ค่อยคุ้นชินนะครับบางทีอาจจะต้องทำการเรียนรู้เพิ่มเติมกันอีกนิดหน่อยแล้วก็ ในส่วนของตัวแผนที่นะครับที่มากับตัวรถยนต์เลยเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นตัว Apple Map Google Map เชื่อมต่อด้วยโทรศัพท์มือถือซะมากกว่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัววิทยุนะครับ ก็คือเอ่อจะมีช่องเสียบแผ่น ซี ดี Audio นะครับหรือแผ่น ดี วี ดี เนี่ยก็การใช้งานจริงเนี่ยไม่ค่อยใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ หน้าจอแผนที่เชื่อมต่อพวกระบบ Apple CarPlay อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเสถียรเลย แล้วก็มันจะมีจุดเด่นที่มีมากกว่า รถยนต์บางยี่ห้อนะครับ เช่นบางทีเราเชื่อมต่อเป็นแบบสัญญาณไร้สายเนี่ยนะครับ เราสามารถส่งหน้าจอขึ้นไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็การทำงานค่อนข้างเสถียรนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อตัวระบบ Android Auto เนี่ยก็คือพบว่ามันอาจจะมีจุดอ่อนนิดหน่อยนะครับ ก็คือเหมือนการเชื่อมต่อเนี่ยมันไม่เสถียรเท่าตัวระบบ Apple CarPlay นะครับ เช่นแบบอาจจะใช้งานดีเลย์บ้างนะครับ ไม่เสถียรบ้างในบางครั้งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรใหม่เนี่ยมันจะดีขึ้นไหมเหมือนอย่างรถยนต์ของผมเองเนี่ยเจอปัญหาเรื่องเอ่อการเชื่อมต่อที่มันหลุดเองอยู่บ่อยๆเนี่ยพอเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรมันก็ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมารีวิวเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การดีไซน์ในนะครับรู้สึกค่อนข้างหรูหราเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบสไตล์รถยนต์ที่ออกแนวหรูหรานะครับ ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวรถยนต์ Isuzu Mu-X นะครับ Model Year ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้เป็น Generation ที่ สาม แล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังดูรถยนต์ตัวนี้อยู่นะครับ ก็แนะนำลองไปทดสอบของจริงดูก่อนก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กดล็อกทีนึง แล้วก็กดค้าง
อืม